เมื่อสักครู่นี้ผมกำลังจะอธิบายเงินแปรพักนะฮะ เงินของประชาชนนี่แหละครับ จะต้องแปรพักกันใหม่แล้วนะฮะ นะ มันเป็นเงินที่เรียกว่า เปลี่ยนแปลงประเทศที่ดีที่สุด ไม่ต้องไป ต่อสู้ทำลายล้างหรือเสียชีวิตกัน หรือกลด่ากัน หรือสร้างความปั่นป่วนให้กับประเทศไม่ต้องแล้วนะฮะอย่างที่ม็อบทั้งหลายทำกันไม่ต้องแล้วนะ นะฮะ รับเงินแปรพักไปเลยนะครับนะสมัครมาที่จะแปรพัก เรียกว่าสมัครเป็นสี่ภูมิพล นะ สมัครเป็นกำลังแผ่นดินสี่ประเภทท่านก็สมัครมานะ แปรพัก คำว่าแปรพักก็คือ ไม่เอาแล้วประเทศไทยที่เป็นอยู่ขณะนี้ไม่ยึดถือไม่ลังเอาไว้ไม่กอดเอาไว้ ไม่ถนอมไม่ทำนุ รักษาไอ้ ไอ้ หลักการของประเทศไทยที่ตั้งมาผิด ตามรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้อะ เช่นนี้ยกเลิกหมด นะไม่ใช้เพราะมันเป็นหลักการที่ผิด มันผิดมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญนั่นแหละนะผิดตั้งแต่ mindset ที่จะต้องใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ เขาไม่ใช้กันนะฮะลัทธิรัฐธรรมนูญนะ เพราะหลายหลายคนไม่รู้หลายประเทศก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้หลักวิชาที่สร้างประเทศ นะ เขาไม่รู้เขาก็ไปใช้หลักไอ้ลัทธิรัฐธรรมนูญประเทศก็พังไปหลายประเทศ นะประเทศที่พังไปทั้งประเทศใหญ่นั้นเลยซึ่งเขาไม่รู้อ่ะ กว่าเขาจะรู้เนี่ยมันต้องพังไปแล้วเราจึงเขาจึงจะได้เป็น หลักวิชาที่ถูกสรุปออกมาถูกต้องอย่างเงี้ย นะก็เหมือนกับเราจะผลิต วิจัยอะไรสักอย่างก็ต้องมีการทดลองมีการเสียชีวิตจึงจะรู้อ๋อนี่แบบนี้ผิดนะ แบบนี้ทำอะไรล้างเออแบบนี้ดีแบบนี้ถูกนะจึงได้ข้อสรุปออกมาเป็นกฎเป็นเกณฑ์ก็เหมือนกัน นะประเทศใดเอาลัทธิรัฐธรรมนูญมันนำประเทศนั้นก็จะมีรัฐประหารรออยู่ นะแล้วมันจะไม่ประสบความสำเร็จอ่ะมันก็ต้องมารื้อมาตั้งใหม่ แต่ประเทศไหนยังคิดไม่ออกคิดไม่เป็นยังทำเหมือนเดิมก็จะวนอยู่งั้นไม่รู้จบเช่นประเทศไทย ยี่สิบฉบับแล้ว ก็ยังจะมีรัฐธรรมนูญฉบับยี่สิบเอ็ดอีกนี่ เรียกว่า เราต้องใช้คำว่า ต้องใช้คำแรงๆคือเลิกโง่ได้แล้วมันมันมันเป็นบรมโง่แล้วนะ ต้องเลิกโง่ได้แล้วที่จะใช้รัฐธรรมนูญฉบับยี่สิบเอ็ดอ่ะ นะแล้วต้องยกเลิกด้วยวิธีถูกคือยกเลิกหรือไม่ใช้ นะ เพราะรัชกาลที่สิบก็คือทิ้งของเก่าใหม่ทิ้งของเก่าหมดเลยแล้ว แล้วก็สร้างของใหม่ขึ้นมาแทนจึงจะเป็นยุค สกาวิไลยุคของรอสิบเป็นเช่นนี้นะ โดยของใหม่จะต้อง อยู่บนพื้นฐานของเก่าที่ถูกต้องที่ดีงามที่ใช่ก็เอามาสานต่อ ตามที่ปณิธานที่พระองค์ท่านได้ให้ไว้อะนะ ที่ต้องสานต่อนะครับพระองค์ท่านก็ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดนะฮะ และของแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป นั่นคือประโยคที่ พระองค์ท่านได้กล่าวไว้นะฮะ ทีนี้ก็สานต่อ ของรเก้าโดยนำ การปกครอง ทรงธรรมนั่นเองนะเพราะที่นี่ประชาชนจะมีภารกิจเรียกว่า ทศภารกิจประชาธรรม นะประชาชนจะมีสิบภารกิจอ่ะ พระมหากษัตริย์มีทศพิธราชธรรมประชาชนจะมีทศภารกิจประชาธรรมอ่า นะจะมีการปฏิวัติสิบอย่างที่เราจะต้องสานต่อ นะครับ เอาละวันนี้มาดูว่าเราจะ แปรพักกันโดยสถาบันครอบครัวแล้วสถาบันครอบครัวต้องทำอะไรนะ สถาบันครอบครัวก็เพียงแต่ มาสมัครนะสถาบันครอบครัวหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าบ้านมาสมัคร นะ สมัครเป็นสี่ภูมิพลนะสมัครมานะครับ ก็สมัครเป็นภูมิพลที่สาม ไอ้ภูมิพลที่สองนั่นเองเป็นเจ้าหน้าที่ธรรมาธิปไตยนะฮะ เพื่อจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจนะครับนะเจ้าหน้าที่ธรรมาธิปไตย พื้นที่แต่ละพื้นที่นะ ก็ในตำบลท่านนั่นแหละครับนะท่านก็จะ รวบรวมกันนะครับเช่นตำบลหนึ่ง ก็ควรจะตีซะว่าเอาอย่างงี้หมู่บ้านหนึ่งสิบคน นะ สิบ หมู่บ้านหนึ่งสิบคนนะหมายว่าเจ้าบ้านสิบบ้าน เกิดปัญญาคิดเป็น ก็เลยมารวมกันจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ นะเป็นสมาชิกของตำบลองค์การตำบลมหาอำนาจก็คือ ก็คือหมู่บ้านหนึ่งมีสิบคนละอย่างเงี้ยได้ใช้ได้สิบคนขึ้นไปเป็นใช้ได้ นะ นะแต่ละหมู่บ้าน ทีนี้ตำบลหนึ่งมีสิบหมู่บ้านก็หนึ่งร้อยคนละ ก็เรียกว่า หนึ่งตำบล มีคนหนึ่งร้อยคนมาร่วมกันก่อตั้ง เป็นองค์การตำบลมหาอำนาจอย่างนี้ก็เรียกว่าองค์การตำบลมหาอำนาจเกิดขึ้นแล้ว นะ นะ อย่างเงี้ยเรียกว่าเกิดขึ้นแล้วนะฮะเอาละ ถ้าตำบลตำบลไหนมีไม่ถึงสิบตำบล ก็ตีที่ว่า มีไม่ถึงสิบหมู่บ้านก็ตีว่าหมู่บ้านละ สิบคนอ่ะ มีเจ็ดหมู่บ้านก็เจ็ดสิบคนก็ถือว่า จัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจได้อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ประกาศเป็นเครือข่ายกันทุกตำบลประกาศเป็นเครือข่ายกันนะครับ แบบนี้ก็จะกลายเป็นกองบัญชาการนั่นเองผมจึงมานั่งที่หน้ากองบัญชาการนะฮะ เพราะว่า แต่ละตำบลเนี่ย ระบบ สี่ฐานอำนาจเขาจะหมุนเวียนการประชุม หมุนเวียนการประชุมตำบลนี้ตำบลโน้นหมุนเวียนไปเรื่อย นะไม่ซ้ำกันหมุนเวียนมีตั้งแปดพันตำบลอ่ะโอ้โห ตำบลหนึ่ง อาทิตย์ละ อาทิตย์ละตำบลอ่ะ อ่ะ ประชุมกันอาทิตย์ละตำบลอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าอีกนานกว่าจะหมดแปดพันนะ ดังนั้นแต่ละตำบลก็จะมีศักยภาพเท่ากับ เป็นรัฐสภานั่นเองทำหน้าที่เป็นรัฐสภานะ เพราะว่าการโหวตมันโหวตทางออนไลน์ อีก อันหนึ่งโหวตโดย โดยกลุ่ม โดยสภา นะโดยชนกลุ่มน้อย อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็โหวตโดย พุทธคอสมิก นะ อีกอันหนึ่งโหวตโดยนายกรัฐมนตรี นะถ้าเป็น จังหวัดก็ผู้ว่าถ้าเป็นตำบลก็ ก็เป็นขององค์การตำบลมหาอำนาจนั่นแหละที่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 ทำหน้าที่แทน นายกในระดับตำบลนะฮะ เป็นแบบนี้ ท่านจะเห็นว่าเออ มันมีการจัดรูปแบบกันแบบใหม่แบบนี้ โหวตกัน ได้ทุกตำบลตำบลทำหน้าที่เป็นเหมือนตึกรัฐสภา อ่าแล้ว การโหวตก็จะโหวตหมุนเวียนกันไปนะอย่างนี้นะฮะ หมุนเวียนกันไปดังนั้นทุกๆตำบลจึงมีศักยภาพที่จะเป็น เหมือนกองบัญชาการอ่ะเพราะมันจะเป็นมติออกมาแต่ละตำบลจะมีมติออกมาเลยว่า จะออกกฎหมายอะไร จะจะอนุมัติโปรเจกต์อะไร นะอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็เหมือนกองบัญชาการเด็กนะจะแก้ปัญหาชาติอย่างไรอย่างเงี้ยออกมาอย่างนี้นะฮะ ออกไปแล้วก็ต้องปฏิบัติตามหมด นะทั้งประเทศนั่นเองนะครับก็คงเข้าใจเห็นภาพนะฮะ นี่คือตำบลองค์การตำบลมหาอำนาจ ที่ ประชาชนปกครองตัวเองได้โดยตำบลนี่แหละครับ นะหมุนเวียนกันนะฮะ ไม่มีระบบรัฐสภาไม่มีตึกรัฐสภาส่วนตึกรัฐสภาใหม่นั้นก็จะกลายเป็น อ่า เป็น กองบัญชาการของ ระบบระบบใหม่แต่ตอนแรกจะเป็นของ ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองก่อนนะใช้ไปสองปีก็จะโอนให้กับประชาชน นะ แล้วประชาชนก็จะ ใช้ นะฮะตรงนั้นแหละเป็น ที่ทำงานของติดต่อระหว่างประเทศด้วยต่างประเทศ นะฮะ เป็นการค้าใหม่ ของโลกนะเป็นระบบการค้าใหม่ของโลก ที่เรียกว่าพอเพียงจิซึมนะส่วนตำบลก็ทำหน้าที่เป็น เหมือนรัฐสภาที่หมุนเวียนกัน แปดพัน ตำบลนะออกมติออก กฎหมายกฎหมายได้เป็นแบบนั้นนะ นี่คือการปกครองตนเอง ที่ ท้องถิ่น ที่เปลี่ยนตัวเอง แล้วท้องถิ่น สี่หรือหก ตำบลรวมกันก็สามารถจัดตั้งเป็น เหมือนเป็นห้างอ่ะ นะเป็นออฟฟิศใหญ่เป็น head office ก็ได้นะสี่ห้าหกตำบลรวมกันก็ได้ เป็นห้างใหญ่เพื่อที่จะ ประชาชนแถวนั้นเวลาร้อนหลบร้อนได้นะแบบนั้นสำหรับที่ อยู่ห่างไกล เมืองนะ ส่วนในตัวเมืองใหญ่ๆจังหวัดใหญ่ๆก็ บนถนนก็จะมี อุโมงค์ก็คือเป็นถนนลอยฟ้านั่นแหละแต่ทำเป็นอุโมงค์มีหลังคาคลุมก็ติดแอร์หมด นะ เป็นถนนลอยฟ้าบนถนนบนเกาะกลางถนนน่ะ นะกลางถนนยกขึ้นไปก็กลายเป็นถนนลอยฟ้าแล้วแล้วเอาอุโมงค์มาครอบ อ่าอุโมงค์ครอบก็ติดแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็ข้างบนนั้นปล่อยให้ประชาชนใช้รถสกูตเตอร์จักรยานไฟฟ้าสเก็ตบอร์ดอะไรแล้วแต่เข้าไปเล่นสนุกสนานเดินทางได้อย่างนั้นอ่ะ พักผ่อนได้แล้วก็ อุโมงค์ใหญ่ๆก็มีเส้นทางเชื่อมต่อเข้าร้านค้าชั้นที่สามอย่างเงี้ย นะชั้นที่สามชั้นที่สี่เงี้ยเชื่อมเข้าไปก็เป็นร้านค้าเปิดร้านค้าได้ทั้งข้างล่างและข้างบน เนี่ย แบบเนี้ยจังหวัดต่างๆต้องแบบนี้ไม่จำเป็นต้องไม่ต้องทำถนนสวยฮะไม่ต้องมาสวย <laughs> ไม่เอาถนนสวยถ้าอยากสวยก็ออกไปนอกเมืองก็จะมี ทำหมู่บ้านที่สวยซึ่งซึ่งที่นี่มีอยู่แล้วต้องสร้างบ้านเมืองใหม่อะ เพราะฉะนั้นก็หมู่บ้านที่สวยนิเวศที่สวยเสาไฟฟ้าที่สวยต้นไม้ที่สวยอันนั้นมันจะเป็น เมืองใหม่ที่ที่ต้องสร้างถึงยี่สิบเมือง นะอันนี้ต้องสร้างอยู่แล้วนะ ส่วนที่ใดต้องการอนุรักษ์อนุรักษ์ก็มันมันจะอนุรักษ์อะไรเนี่ยมันก็มันก็ตึกก็อยู่เหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่าไอ้ตรงเกาะกลางนะมันมีอุโมงค์ยักษ์ขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ย เดินทางหลบร้อนกัน นะ หลบร้อนกันนะเป็นหลังคาอุโมงค์ติดหรือไม่เหตุเพศภัยอะไรก็สามารถเป็นหลบน้ำท่วมก็สามารถเป็นหลบกันได้ นะ ร้อนจัดก็ไปหลบกันได้อย่างนั้นอ่ะมันก็ควรจะมีมันไม่ได้สร้างมากอุโมงค์มัน ก็แค่ แผ่นอะไรชีตเมทัลชีตนะโค้งๆอ่ะ ไม่ยากเลยครับ <laughs> นะ อันนั้นอันนั้นอันนั้นคือคือภาพที่จะควรจะมี แต่ที่ผมอยากอธิบายวันนี้ก็คือ เอ่อ เรื่องของ ประชาชนต้องลงไม้ลงมือทำกันเองอ่ะ นะครับ ลงไม้ลงมือทำกันเอง เอ่ออย่าไปเกี่ยงกันว่าเอ้ยต้องรอรัฐบาลสั่งอะไรท่านรอไม่ได้หรอกครับนี่ไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลนี่เป็นเรื่องของประชาชน ประชาชนจะคุยกันโดยตรง นะ เป็นเรื่องของประชาชนไม่เกี่ยวกับรัฐบาล นะเรื่องนี้ ประชาชนจะคุยกันเองว่าจะปกครองกันเองแล้วนะนะไม่ใช้บริการรัฐบงรัฐบาลตัวทงตัวแทนไม่ใช้แล้วเพราะ มันไม่ซื่อสัตย์ จะใช้มันทำไมมันโกง อยู่ตลอดเวลาจะเก็บไว้ทำไม สั่งยกเลิกมันนะจบสิ้นหมดยุคหมดสมัยไปเลยไม่มีล้างคลีนเคลียร์กันหมดเลยเรียกว่าเป็นประเทศไทยใหม่ที่ต่อไปจะ ใสสะอาดใสซื่อบริสุทธิ์จิตใจงดงามยิ้มสยามก็จะกลับมา ความเมตตาอารีต่อเพื่อนมนุษย์ก็จะมีมากขึ้น ประเทศก็จะเจริญสง่างาม ต่างชาติก็จะ ต่างชาติจะเรียกว่า พึ่งพาเป็นต้นแบบได้เอาเป็นต้นแบบได้พึ่งพาเพราะโลกในอนาคตนั้น ถ้าไม่ใช้ระบบระบอบที่ผมแบบเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้ New World Order ซึ่งมันคลุมโลกทั้งใบอยู่แล้ว แล้วประชาชนเป็นตัวประกันทั้งนั้นอ่ะ ท่านจะเป็นเรื่องอะไรไปรอให้มันมาคุมโลก แล้วประชาชนเป็นแค่ตัวประกันอ่ะ ไอ้นี่ไม่ถูกต้องนะฮะ เพราะฉะนั้นประชาชนทั้งโลกเนี่ยจะต้องดูประชาชนคนไทยก่อนประชาชนไทยนี่จะพลิกเปลี่ยนได้ง่ายกว่า เพราะประเทศพุทธ ประกาศตัวเป็น ด้านสันติเป็นประเทศ power ไอ้ soft power นะมันเป็นตัวตนนี่อัตลักษณ์ประเทศไทยแล้วที่ต้องประกาศตัวประกาศตนเป็นมหาอำนาจด้าน soft power ใช้ความเมตตาธรรมใช้หลักพุทธปกครอง ทั้งใช้หลักปกครองใช้ทั้งการค้าแบบพุทธ ทำการค้าแบบพุทธ มันเป็นต้นแบบที่ดีของโลกอยู่แล้วที่เราจะต้องโชว์ ให้ชาวโลกได้เห็นว่านี่คือประเทศไทยตัวจริงเป็นแบบนี้นะไอ้ทุกวันที่ผ่านมาหรือเก้าสิบปีที่แล้วมาเนี่ยเป็นของปลอมหมด แต่ประชาชน ยังรวมตัวกันไม่ติดยังคิดไม่เป็นยังคิดไม่ได้ไม่มีหลักวิชาที่ถูกไม่รู้อะไรถูกอะไรผิดบัดนี้ได้รู้แล้วหลังจากดูงานของแอดธรรมาธิปไตยแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยจึงเข้าใจจึงสมัครเป็นสี่ภูมิพลนะสมัครเป็นสี่ภูมิพลแล้วก็ไปทำตามหน้าที่เลยครับ นะฮะทีนี้ก่อนจะสมัครเป็นสี่ภูมิพลมันก็ต้อง แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลแต่ละ ครอบครัวต้อง ลงไม้ลงมือจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจให้สำเร็จก่อน นะซึ่งผมก็ให้เงิน ครอบครัวละแสนครอบครัวละสองแสนเนี่ยครอบครัวละสองแสนนะครับก็ควรจะทำเสีย เงินตรงนี้ธนาคารไทยเดี๋ยวก็มีส่งไปให้นะ ตอนนั้นครอบครัวทุกครอบครัวในแต่ละตำบลมีทะเบียนบ้านอยู่แล้ว ก็ตื่นตัวมาสมัครเสียเป็นสี่ภูมิพลแค่นี้เองนะ รัฐบาลรัฐบาลอะไรมันไม่มีความจำเป็นนี่แล้วไม่ต้องไปเลือกต้องเลือกตั้งแล้วนะถึงเขาจัดให้เลือกก็ไปทำปรมาบทโนก็จบสิ้นกันจบยุคสมัยกัน นะครับ ประชาชนชาวไทยก็จะได้เป็นชาวไทยตัวจริงทีดูแลประเทศเองก็ได้ทีความมั่งคั่งก็เกิดประชาชนสักที นะถ้ายังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยท่านไม่มีความมั่งคั่งหรอกครับจนดักดานก็อยู่เนี่ยหมดสภาพ นะ เพราะนั้นก็ต้องมีระบบระบบใหม่มาทดแทนครับมารองรับ จึงจะเป็นชาติมหาอำนาจได้ตามลิขิตของยุคสมัยเมื่อมาถึงรอสิบ ตอนนี้มาถึงแล้วไงผมก็ออกแบบเตรียมไว้ให้แล้วไงท่านก็ทำตามที่ผมออกแบบเราก็จะได้ประเทศไทยใหม่มันควรจะเป็นเช่นนี้ นะหวังว่าคงตื่นทั้งบ้านทั้งเมืองได้แล้วฮะ เลิกละเมอเพ้อฮกที่จะหวังพึ่งพรรคโน้นพรรคนี้ นะเลิกเชื่อคำหลอกลวงเขาที่มา ขายฝันเนี่ยพวกพรรคการเมืองอ่ะท่านเลิกใช้บริการพวกพรรคการเมืองได้แล้วนะ ท่านต้องยืนหยัดทรทรนงตัวเองว่าฉันจะปกครองตนเองแล้วเว้ยนะยืดอกเลยจะปกครองตนเองแล้วนี่ไงฉันจะแสดงให้ดู ด้วยการสมัครสี่วิพลนะครับ แล้วสมัครมาแล้วท่านก็จะได้ สัญลักษณ์ไปติดตั้งก็คือธงธรรมาธิปไตยนั่นเองนะครับ ธงอันนี้คือธงธรรมาธิปไตยนะครับติดไปก่อนนะติดไปสองปี ธงนี้จะเป็นธงชาติก็ต่อเมื่อ สถาปนาระบบระบอบไปแล้วผ่านสองปีไปแล้วแล้วสถาปนาระบบระบอบก็คือขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองจะโอน อำนาจของรัฐบาลเฉพาะกาลไปให้ประชาชนนะอีกสองปีจึงโอนโอนไปแล้วพอสถาปนาระบบระบบใหม่ ธงธรรมาธิปไตยก็จะเกิดขึ้น เราจะเรียกว่าธงชาติ ลำดับต่อไปนั่นเองตอนนี้ยังไม่ได้เป็นธงชาตินะครับเป็นธงธรรมาธิปไตยนะครับ ท่านที่บ้าจี้จ้องจะฟ้อง หาเรื่องเกะกะทวงความเจริญความคิดสร้างสรรค์อย่างเงี้ยท่าน ท่านเอามาใช้กับตรงนี้ไม่ได้นะครับผมไม่ใช่เป็น พวกพรรคการเมืองอะไรผมเป็นไทยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมนุมศีรษะกับกลุ่มใด เป็นไทยเงียบทำงานคนเดียว นะ ท่านก็ละเว้นซะหน่อยคนเดียวไม่ได้ไป ปั่นป่วนอะไรประเทศเพียงแต่ ประเทศมันเดินหลงเดินทางผิดหลงทางผิดตั้งหลักผิดใช้กฎเกณฑ์ผิด กลไกของประเทศผิดไปหมด นะ โดยเราไม่รู้ตัวด้วยไม่รู้สาเหตุนะผมรู้สาเหตุรู้รู้ว่ามันจะต้องแก้ไงก็มาอาสานะฮะ ออกแบบระบบประเทศไทยใหม่ให้ท่านได้เลือกท่านเห็นถูกใจดูคลิปแล้วถูกใจในรถแบบสองผมท่านก็ส่งเสียงมาแค่นั้นเองเสียงท่านทะลุสี่สิบล้านใบ มันประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าจะต้องเกิดระบบระบอบใหม่ แล้วธงใหม่นะฮะซึ่งจะใช้ใน อีกสองปีข้างหน้านั่นเองนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับ ก็หวังว่าคงเข้าใจนะฮะท่านที่เป็นนักร้อง ก็ยกเว้นไว้ก่อนอย่าเพิ่งร้องคนกำลังสร้างสรรค์ท่านอาจยังไม่เข้าใจนะ อ่าคิดว่าจะจะเป็นพวก อะไรอ่ะ คือผมไม่ใช่พวกนั้นนะอย่างที่ท่านเข้าใจอ่ะ ผมเป็นคนแรงงาน นะตกงานอายุหกสิบหกไม่มีงานจะทำแล้วผมก็ต้อง แต่ที่ปล้นจี้คนมันก็ปล้นจี้ไปแต่ละวัน นะมันไม่เข้าท่ามันแก้ปลายเหตุอ่ะเพราะคนไทยเราชอบแก้ปลายเหตุผมไม่แก้ปลายเหตุ ผมเป็นคนพุทธเพราะต้องแก้ต้นเหตุต้นรากเลยเพราะนั้นก็ต้องรื้อระบบ เข้าไปดูแล้วอ้าวนี่มันโอ้โหของเก่าของ ของผิดเนี่ยของเข้าใจผิดของเน่าของเสียใช้กันอยู่ได้ปะโถเอ้ย รื้อทิ้งหมด อ่ะแล้วผมก็วางใหม่สร้างใหม่ออกแบบให้ท่านเรียบร้อยเลยเป็นชาติผู้นำของโลกเลย เอาไปบางทีนำนำนำหน้าโลกเลยเป็นต้นแบบโลกอย่างเงี้ย ความมั่งคั่งก็มาทันทีเลยที่มีชาติสมาชิก ลงนามกันนะเพียงสามสิบประเทศเท่านั้นแหละท่านก็ได้สิทธิ์ที่จะพิมพ์เงิน สิบหกล้านบาทแล้วนะพอเงินสิบหกล้านบาทมานั้นเนี่ยโอ้โหประเทศเปลี่ยนเลยมันฉุดเศรษฐกิจทั้งโลกนี่เดินเลย การที่ฉุดเศรษฐกิจทั้งโลกเดินเนี่ยทำให้เงินบาทแข็งขึ้นมาเลยนะครับเป็นสกุลหนึ่งที่ ชาติสมาชิกต้องการใช้ อ่าก็กลายเป็นสกุลเงินใหม่ของโลก ไอ้อย่างนี้ต่างหาก เราจะมาฟ้องร้อง คนสร้างสรรค์แบบนี้เหรอครับท่านที่ คิดจะฟ้องร้องนะครับนะอะไรที่มันสร้างสรรค์เกินไปบางทีท่านอาจจะตามไม่ทัน ท่านก็ใช้พินิจพิจารณาหน่อย นะครับก็แจ้งให้ทราบนะครับ เอาละอย่าลืม นะฮะ อย่าลืมนะครับ ลงทุนลงแรง นะแปรพัก เพื่ออนาคตที่ดีกว่า นะสดใสแข็งแรง มั่นคงถาวร แล้วก็ส่งต่อลูกหลานได้อย่างมั่นอกมั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่าน ร่วมแปรพักกับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเพื่อสร้างราชธานีใหม่ ให้เกิดขึ้น ในยุค เอ ไอ ผมแอดธรรมาธิปไตย สวัสดีครับ